ต่อมานะคะจะมาขายสินค้ากันค่ะ เข้าที่ขายจองนะคะ เลือกที่ขายรถเพิ่มหนี้ค่ะ แล้วก็เข้าที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ แล้วกดเพิ่มเลยนะคะ เราจะใส่เลขที่ค่ะ แล้วก็รหัสลูกค้านะคะ แล้วก็จะมาใส่รหัสนะคะ จะขายโต๊ะวางคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็จำนวนค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วเราก็ใส่ราคาขายนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกค่ะ แล้วก็กด no ค่ะ